สวัสดีครับผม เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่บ้างครับ มาคุยกันได้นะครับผมถ้าใครเห็น live นี้นะ มาคุยกันว่าเพื่อนๆตอนนี้ทำอะไรกันบ้างครับผม วันนี้เป็นวันอาอ่าเป็นวันเสาร์เนาะ สิบเอ็ดโมงแล้ว เพื่อนเห็นหุ่นยนต์ของ King Ohger หรือยังฮะ น่าซื้อไหมราคาไม่แพงนะรอบนี้ราคา ถูกกว่าดอนอุทิจินนะ สองพันหกร้อย เอง ตอนเนี้ย จริงๆ น่าซื้อมาก คือมันเปิดจองไปแล้วเนาะ แล้วก็คือเปิดจองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง แล้ว คือใครจองรอบแรกเนี่ย มันก็จะแบบว่าได้แบบหัวของดอนโอริจินไปด้วยนะฮะ เขาบอกว่าหุ่นยนต์ของ King Ohger เนี่ย อ่า มันมีส่วนขยับอะได้มากกว่าดอนวิทจินเนาะ แต่ว่าจากที่ดูรูปร่างแล้วอะ ก็คือยังไม่ได้ไปดูข้อมูลนะ ตัวน่าจะเล็กกว่าของดอนวิทจิน ต้อง ต้องรอดูก่อนว่าหุ่นมันจะสวยไหมอะ หุ่นมันจะแบบว่า พูดยังไงดี มันมีสิบตัวที่ต้องประกอบกันน่ะ อืม แต่แอบผิดหวัง แอบผิดหวัง อ่า หน้าตาของดอน อ่า ของ King Ohger เนาะ มันไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่เนาะ ถึงหลายคนจะอวยบอกว่า โห แบบเท่มาก แบบนู้นแบบนี้นะ แต่สำหรับผมว่ามันไม่ตรงปกอ่ะ อืม นั่นแหละ บางมุมก็สวย บางมุมก็ไม่สวยนะ ดอน อ่า King Ohger แล้วก็มีคนคนหนึ่งนะครับ บอกว่าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับ teaser ของอุลตร้าแมนเดกเกอร์เนาะ ที่เป็น movie เขาบอกว่าจะ อ่า movie ครั้งนี้จะเข้าไทยด้วย และฉายในโรงภาพยนตร์นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาเข้าฉายจริงป่ะนะ เพราะว่ามันเป็นแบบ The Movie การ์ตูนเด็กดูอ่ะ สวัสดีครับ อ่า ผมเพิ่งเห็นนะว่ามีคนคอมเมนต์มา สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับว่า อยากให้ผมพูดเกี่ยวกับอะไรเนาะ ดอนบราเธอร์ก็ใกล้จบแล้ว แต่ว่า teaser ของ King Ohger ก็ยังไม่ออกนะครับ แล้วก็มาเรเดอร์ มาเรเดอร์อะไรนะ มาเรเดอร์กีดผมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะ ไม่มีเวลาดูนะ ผมทำงานเยอะมาก ตอนนี้ช่องแบบ YouTube เกี่ยวกับการ์ตูน มีคนทำกันเยอะมากเลย ขุดแบบเดี๋ยวมีคนนั้นเลิกทำ เดี๋ยวก็มีแบบ อ่า คนใหม่เข้ามานะฮะ ก็อยากให้แบบคนทำกันเยอะๆเนาะ จะได้มีเพื่อนทำนะเกี่ยวกับข่าวสารวงการโทคุเนาะ ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ติดตามเซนไตส่วนมากจะติดตามมาไรเดอร์กับอุลตร้าแมนก็อดซิลล่าซะมากกว่า อ๋อ อืม แล้วแต่คุณชอบนะ เพราะว่ามาสค์ไรเดอร์เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเนื้อเรื่องดีกว่าใช่ไหม เซนไตมันดูแบบบางทีมันก็หน่อมแนมไป ดูเด็กใช่ไหม ถ้าความเข้มข้นเนี่ยต้องให้ ต้องให้มาสค์ไรเดอร์กับอุลตร้าแมนเลย ยอมรับเลยอุลตร้าแมนทำดีมาก คือที่จริงมีหลายคนถามมากว่า เฮ้ย จะดูซับไทยดูยังไงใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นอุลตร้าแมน เซน อ่า โครงการห้าสี มาสค์ไรเดอร์ คือแบบว่าถ้าควรจะดูจริงๆอ่ะ มันมีให้อยู่แหละ เพื่อนๆหาเนี่ยใน Google อ่ะ แล้วเขียนไปว่าซับไทยมันก็ขึ้นแหละนะฮะ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตก็ดูได้แหละ ก็บอกคือ ถ้า ถ้าเป็นอย่างอุลตร้าแมนเนี่ย มันก็จะมีให้ดูฟรีด้วยนะ ทั้ง YouTube ทั้งในแอป Flixer นะ เอาจริงๆว่าในเรื่องอุลตร้าแมนนะผมเคยพูดมาแล้วรอบหนึ่งนะว่า เฮ้ย ทำไมเขาถึงปล่อยฟรีใช่ไหม อืม เพราะว่ามันมีคนที่เสียตังค์ดูอยู่ ถึงมันจะมีแบบภาคพิเศษนู่นนี่นั่นเข้ามาก็ตามอ่ะ แต่คนที่เขาเสียตังค์ดูอ่ะ มันก็รู้สึกแบบ เฮ้ย อยู่ดีอ่ะ นะฮะ เดี๋ยวพูดไปก็มีดราม่าอีก เฮ้ย ไม่ต้องดูดิ ไม่ต้องซื้อดิ ยกเลิกไปดิ เอ้า ทำไมอ่ะ ก็เราเสียตังค์อ่ะ จะวิจารณ์ไม่ได้เลยเหรอ ถูกต้องไหม ตอนนี้ที่จริงข่าวพวกวงการโทคุยังไม่ค่อยมีอัปเดตมาเนาะ ก็จะมีแต่ทีเซอร์เดกเกอร์เนาะ ทีเซอร์ อ่า ตัวอย่างที่สองใช่ไหม ผมยัง ยังไม่ได้ดูเลย เพราะว่ามีคนแบบอยากให้ผมแบบทำเกี่ยวกับทีเซอร์อุลตร้าแมนเดกเกอร์ หาคอนเทนต์แบบทำคลิป แต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะฮะ อนิเมะก็คุยได้นะ อนิเมะผมก็ดูบางเรื่องนะ บางเรื่องก็ไม่ได้ดูนะ ที่ผมชอบ ที่ผมชอบเลยที่ดูแบบประจำเลยก็คือโคนัน วันพีซ แล้วก็กำลังรอภาคสามของดาบพิฆาตอสูร ใครรอไปผมบ้างดาบพิฆาตอสูร เรื่องนี้โคตรสนุกอะ สนุกจริงๆ ว่าจะเป็นภาคแรก มูวี่ ภาคสอง สนุกมากๆ น่าติดตามอะ แต่แอบเสียดายเนาะที่แบบเขาไม่ทำแบบต่อเนื่องครับ เหมือนแบบการ์ตูนในสมัยก่อนเนาะที่ทำมาแบบว่าพอซีซั่นสองจบซีซั่นสามมาติดๆกันเลยแบบทำทั้งปีอะ คือปีหนึ่งอะ ก็คือมันจะมีห้าสิบกว่าตอนใช่ไหม เออ เขาไม่ทำแล้วอะ เขาทำยี่สิบตอน สิบกว่าตอนอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบคนดูต้องรอนานนะครับผม เขาน่าทำเหมือนแบบพวกนารูโตะ วันพีซ ในสมัยก่อนที่ทำมาแบบเป็นตอนยาวๆอ่ะ อืม ส่วนมากคนจะชอบดูมาสค์ไรเดอร์เนาะ มากกว่าแบบเซนไตเนาะ ผมอะชอบเซนไตมากกว่าไรเดอร์นะฮะ แต่ก็ยอมรับแหละว่า เซนไตคนดูคนแบบติดตามจะค่อนข้างน้อยกว่าเนาะ เวลาจะลงโพสต์ลงอะไรเกี่ยวกับเซนไตไรเดอร์เนี่ย คือคนจะสนใจเกี่ยวกับไรเดอร์มากกว่า ตอนนี้คือรอ teaser ของ King Ohger ออกเนาะ อืม นานมาก นี่คือวันจะสิ้นเดือนแล้วอ่ะ จะสิ้นเดือนมกราแล้ว ผมว่าต้นต้นเดือนกุมภาเนี่ย ยังไงก็ teaser ต้องออกมาแล้วล่ะนะฮะ ของ King Ohger เพราะว่ามันจะฉาย ห้า มีนานะ คือถ้า teaser เดือนหน้าไม่ออกเนี่ย ก็ไม่รู้จะออกยังไงแล้วนะ คือมันเงียบมากจริงๆนะฮะ แล้วเพื่อนๆสงสัยไหมว่า ทำไมมันชอบมีภาพหลุดออกมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ เซนไตไรเดอร์ อย่างปีที่แล้วเนี่ย ก็มันก็จะมีการหลุด ภาพนะฮะ สวัสดีครับ ยังไงมันก็มีการหลุดภาพของแบบมาไรเดอร์กีดเนาะ ว่าเอ้ยมันจะเป็น pattern แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ อ่า แนวเรื่องจะเป็นแบบเนี้ย ลักษณะตัวเป็นแบบเนี้ย ผมก็อยากรู้ว่า เฮ้ย มันหลุดมาได้ยังไงเนาะ เออ ผมว่า พี่ก็คิดว่าเป็นคนภายในปล่อยไหม หรือเขาจะสร้างกระแสวะ แบบให้มันแบบถูกบ้างไม่ถูกบ้างอะ เออ อยากรู้เหมือนกัน เพื่อนๆดูเรื่องอะไรกันบ้างครับผมตอนนี้ หรือดูทั้งสามเรื่องเลย เซนไตไรเดอร์ อุลตร้าแมน ตอนนี้ก็มีเด็กเกอร์ มีคิง อ่า มี ดงบราเธอร์ แล้วก็มีมาไรเดอร์กีช มันมีอยู่เรื่องนึงที่แบบปีที่แล้วอ่ะ คือ ผมมีตังค์ซื้อ อ่า หุ่นยนต์ ดี เอ็กซ์ ดอนนิเทจินใช่ไหม มันก็ ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะว่า อีดอนนิเทจินน่ะ คือหุ่นน่ะมันดีมาก แล้ว พรี พรีออเดอร์ออกมารอบแรกอ่ะ มัน สามพัน กว่าใช่ไหมเพื่อน แล้วรอบสองอ่ะ ผมนึกว่ามันจะแพง มัน สองพันเจ็ดร้อย แต่รอบสามปล่อยออกมา อ่า เป็น ปลายปีมัน หนึ่งพันห้าร้อย แทนที่แบบเออของขายดีราคามันจะสูงขึ้นเนาะ เออ ดันแบบราคามันดันแบบ หล่นลงมาแบบถูกลงซะงั้น ดีนะผมซื้อไปรอบสอง ไม่ซื้อไปรอบแรก สามพัน กว่า นะฮะ ไม่งั้นเสียใจตายเลย คนที่ซื้อแบบ รอบสามอ่ะ ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย ยิ้มหวานเลยอ่ะ <laughs> ก็เลยรอดูว่า เฮ้ย หุ่นยนต์ของ King Ohger อ่ะ มันราคาเท่าไหร่ใช่ไหม แต่เปิดตัวออกมาก็ถูกกว่าที่คิดนะ สองพันหกร้อย เอง เก้าพัน กว่าเยนเนี่ยมา ถ้า ถ้า ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพันหกร้อย ประมาณเนี้ย รวมภาษี อืม ถูก ถูกกว่าที่คิด แล้วก็มีแบบว่ารอบจองใช่ไหม คือมันเปิดจองอะวันที่ ยี่สิบสอง มกราใช่ไหม คือจองรอบแรกมันก็จะได้ หัวของดอนโอนิเทจินนะครับผม แต่ผมคิดว่าหุ่นยนต์ ดี เอ็กซ์ ของ อ่า King Ohger เนี่ยผมว่าตัวน่าจะเล็กกว่า King อ่าของดอนที่จิน น่าจะเล็กแหละดูจากทรงแล้วน่าจะเล็กกว่า กระบวนการภาคใหม่กลุ่มตัวร้ายจะเป็นยังไงผมรอดูไม่ไหวแล้วน่าสนใจมากครับใช่จริง ยังไม่เปิดเผยข้อมูลมาเลยอ่ะ ค่อนข้างเงียบนะเซนไต คือแต่ใน Twitter อ่ะ เขาก็จะปล่อยเป็น อ่า ข้อมูลเกี่ยวกับราชาของแต่ละกระบวนการนะ เออว่ามีใครบ้างนะฮะถ้าดูใน Twitter ของ Twitter Official ของ King Ohger นะ เออเพื่อนๆเราก็ติดตามดูนะฮะเขาก็จะปล่อย ข้อมูล บางส่วนออกมานะฮะแต่ไม่ใช่เกี่ยวกับ King Ohger นะมันเกี่ยวกับ ราชาในเรื่องต่างๆของ จูโอเจอร์อะไรพวกนี้ที่เป็นเกี่ยวกับราชานะฮะ เออแล้วก็มันมีคนทำมานี่เลยนะ เอาภาพ โปสเตอร์ ของ มาไรเดอร์กรีดนะฮะ แต่ว่าเอาตัวละครของมาไรเดอร์ริวคีมาแปะไว้เออมันก็ เท่ดีนะ เพราะสองเรื่องนี้ริวคีกับกรีดมันคล้ายๆกันคือมันจะเป็นการแข่งขันเนาะใคร ใครเป็นที่หนึ่งของเกมอ่ะก็จะชนะไปเนาะแล้วก็แบบ จะได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาเนาะ บอกเลยว่าตั้งแต่แบบ มาไรเดอร์เซเบอร์ มาเนี่ยผมว่าเรื่องมาไรเดอร์กรีดเนี่ยผมว่าสนุกสุดแหละ คือมันไม่ที่ผมดูประมาณสิบกว่าตอนนะมันไม่ยัดเยียดเนื้อหา มากอ่ะ อืม ผมว่าเซเบอร์กับ กับเรื่องที่แล้วอ่ะที่มันเป็นไดโนเสาร์อ่ะผมลืมชื่อว่ะ มันดูยัดเยียดเนื้อหาไปอีกนิดนึงอ่ะมันดูแบบรกอ่ะ เนื้อหามันดูรกอ่ะมันดูเยอะเกิน แล้วก็ปีนี้จะมี ชิน คาเมนไรเดอร์มาปีนี้ ไม่รู้ว่าจะเข้าฉายวันไหนเนาะ ที่จริงอะอยากดูชินอุลตร้าแมนมากเลยคืออยากเข้าไปดูในโรงมากเลยอะ แต่มันไม่ได้ไป แล้วหาดูยากมาก ชินอุลตร้าแมน ไม่รู้ว่ารายได้มันเท่าไหร่เนาะ คือแต่ถ้าเป็นเป็นรอบแบบ รอบพิเศษอะเขาเรียกว่ารอบอะไรนะ รอบที่ดูของชาวบ้านเขาอะคนดูเต็มทุกรอบนะ เออแต่พอเหมือนว่า แว่วๆมาว่าพอฉายจริงอะ รายได้มันไม่ได้ดีอย่างอย่างที่แบบ เออน่าจะควรจะเป็น เพื่อนๆดูชินอุลตร้าแมนในโรงแล้วอะ อยากรู้ว่าว่า feedback ที่เพื่อนๆไปดูแล้วเป็นไงบ้างอะอยากรู้จังเลยอะ หาดูยากมาก เขาไม่เอามาลง ให้ดูเนาะ ทำไมไม่รู้เหมือนกันอะ พี่ชอบกลุ่มตัวร้ายในขบวนการ พี่ชอบกลุ่มตัวร้ายในขบวนการไหนที่สุดใช่ไหมครับ กลุ่มตัวร้ายเหรอ ชอบเรื่องไหนที่สุดใช่ไหม คิดก่อน ถ้าเป็นกลุ่มตัวร้ายเหรอ โหยากเลยอะ ถ้าเป็นกระบวนการไหนที่พี่ชอบอะจะตอบได้เลยเดี๋ยวคิดก่อนนะ ถ้าเป็นกลุ่มตัวร้ายพี่แบบเฉยๆอะ ไม่รู้อ่ะ คือกลุ่มตัวร้ายมันก็เหมือนเหมือนกัน อืม เออ ใช่ กลุ่มพี่อ่ารู้แหละ พี่ชอบกลุ่มตัวร้ายของกระบวนการโบเคนเจอร์ เออ เพราะว่าคือกลุ่มตัวร้ายอ่ะปกติมันจะมีอยู่กลุ่มเดียวใช่ไหมเออนึกได้แล้ว แต่โบเคนเจอร์มันจะมีสามกลุ่ม กลุ่มจาริว กลุ่มที่เป็นนินจา แล้วก็กลุ่มที่เป็น อ่าอะไรสักอย่างเนี่ย คือมันมีสามเผ่าอ่ะ แล้วก็มันมันต้องแย่งชิงสมบัติกันน่ะ คือโบเคนเจอร์มันก็ต้องจัดการปีศาจเพื่อจะแย่งชิงสมบัติอะมาเก็บรักษาใช่ไหม แต่มันก็ต้องมาฝ่าฟันกับไอ้สามกลุ่มนี้เหมือนกัน แล้วก็ไอ้สามกลุ่มสามกลุ่มเนี่ยมันก็ต้องสู้กันเองเพื่อจะเอาสมบัติอะเออ มันดูแบบมันดูมีมิติดีอะดีกว่าแบบ ที่มันมีกลุ่มเดียวแล้วก็สู้กันไปสู้กันมาประมาณเนี้ย อ๋อโอเรนเจอร์ใช่ไหม อ๋อ ถ้าเป็นกลุ่มตัวอะไรโอเรนเจอร์ บารานอย อ่า บารานอย บารานอย ถ้าเป็นโอเรนเจอร์เนี่ยคือเป็นเรื่องที่พี่แบบรู้จักเซนไตเรื่องแรกเลยคือโอเรนเจอร์แล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่ชอบที่สุด อืม แดดแดดโอเรนจาโอเรนเจอร์เนี่ย ฉายที่เป็นปีที่พี่เกิดพอดีคือยี่สิบแปดยี่สิบแปดปีมาแล้ว สวัสดีครับหมอลำอ่าน สวัสดีครับ เพราะตอนนี้มีลุงไวไวกัสมาพากย์อยู่ด้วย อ๋อ ผมชอบมากในตอนเด็กมากครับมาถึงโอเรนเจอร์ใช่ป่ะ อ่า คือโอเรนเจอร์มันมีดราม่าอยู่ตรงว่า คือปีนั้นน่ะเขาจะทำให้โอเรนเจอร์เป็นแนวแบบแนวสาย dark ใช่ไหม แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ก่อการร้ายนะฮะ ที่ทำให้โอเรนเจอร์มันต้อง drop เนื้อหาลง ช่วงนี้มีข่าวโทคุอะไรบ้างครับ ข่าวโทคุก็คือตอนนี้มันมี teaser ของ Decker The Movie อ่ะใหม่ออกมานะครับ เพราะว่ามีคนนะทักแชทมาว่าอยากให้ผมอ่ะทำเกี่ยวกับข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับ The Movie ของเดกเกอร์เนาะ คือตอนนี้มันมี teaser ที่สองออกมาแล้ว คือเคยลองเข้าไปดูข้อมูลน่ะ แต่ข้อมูลมันยังน้อยอยู่อะ ไม่รู้ทำอะไรอะ ก็เลยไม่ ก็เลยยังไม่ลง แล้วตอนนี้ข้อมูลก็ยังไม่มีอะไร คือรอ รอ teaser ของ King Ohger อยู่ตอนนี้ ว่ามันจะเป็นประมาณไหน แล้วก็คือมีคนบอกว่ารอฝั่งตัวร้ายว่าตัวร้ายเนี่ยมันจะเป็นยังไงใช่ไหม อืม นั่นแหละ แล้วก็มันจะมีข้อมูลของการแบบว่า จองสินค้า ดี เอ็กซ์ ของ King Ohger นะครับ ก็บอกไปแล้วเมื่อกี้นะว่าเฮ้ยตอนแรกอะรอ รออยู่ว่าราคาหุ่นยนต์ ดี เอ็กซ์ King Ohger มันเท่าไหร่นะ ถูกกว่าที่คิดไว้เยอะเลย คือ สองพันหกร้อย ถูกกว่าที่คิดไว้เยอะ แต่คิดว่าน่าจะตัวเล็กกว่า แต่จุดขยับของเขาอะ น่าจะขยับได้เยอะกว่าของ ของดงบราเธอร์ ตอนนี้คือที่รอเลยอะ รอ teaser ของ King Ohger นะครับ กับนักแสดง ว่ามีใครแสดงบ้างนะครับ ตอนนี้คืออยากพยายามจะไล่ดูดงบราเธอร์กับ กับมาไรเดอร์กรีด เพราะว่ายังไม่ค่อยมีเวลาดูเลย แต่อยากแบบไล่ดู ให้ได้มากที่สุดเนาะ มันจะได้ทัน ทันตอนของที่เขาลง คือแล้วก็ถ้าถามว่าดูยังไงเนี่ย มาไรเดอร์กรีด ดงบราเธอร์ อุลตร้าแมน เดกเกอร์เนี่ย คือเดกเกอร์คือมันมีปล่อยฟรีให้ดูอยู่แล้ว ถ้าไม่ ถ้า ถ้าไม่ ไม่เสียเงินดูมันก็มีให้ดูใน YouTube แต่ว่าถ้าเป็นทิ อ่า King Ohger กับกรีดเนี่ย เพื่อนๆหาพิมพ์ไปว่าซับไทยเนี่ย ก็หาเจอแล้วนะ เออ คือแบบ บางทีแบบคนก็อาจจะไม่รู้ว่า เฮ้ย พี่ดูซับไทยยังไงใช่ไหม ก็คือเข้าไปใน Google นะครับ แล้วเขียนว่าซับไทยขึ้นแน่นอนครับผม แล้วไม่ต้องถามนะว่าถูกลิขสิทธิ์หรือเปล่า ไม่ถูกอยู่แล้วนะ มันไม่ถูกอยู่แล้ว ตอนนี้กำลังเตรียมข้อมูลเพื่อประชุมสภาโทคุครั้งที่สี่ยังไม่หมดสมัยประชุมครับ อ๋อ ได้เลยครับผม ได้เลย คุยได้ครับ ถ้าแบบว่าว่างคุยคุยได้ จริง <laughs> โอ้ ในแบบแอป แอปสีฟ้า นะฮะ ปล่อยเยอะมาก โอ้ ถ้าเป็นแอปสีฟ้านี่คือมีให้ดูแบบเยอะมากๆนะ มีทุกเรื่องอะ ที่อยากจะดูอะ อายุสภาโทคุห้าปีเพิ่งผ่านไปหนึ่งปีเท่านั้นครับ คือหมายถึงว่าทำกลุ่มมาห้าปีใช่ไหมฮะ โอ้ ทำกลุ่มมานานมาก ที่จริงอะก่อนผมจะมาทำอะ ทำเพจกับ ทำช่อง YouTube อะ คือผมก็ทำเกี่ยวกับข้อมูลการ์ตูนโทคุเนี่ย มาในโพสต์จังอยู่แล้วนะ คือโพสต์จังอะ คือถ้าใครรู้จักโพสต์จังอะ คือถ้าเป็นแบบเกี่ยวกับการ์ตูนแปลงร่างอะ <chuckles> เป็นของผม ผมทำมาตั้งแต่แบบนานมากแล้วอะ เจ็ดแปด ปีแล้ว ถ้ารวมแบบทำช่อง YouTube ด้วย ไปติดตามโพสต์จังผมได้นะครับ คือ เป็นเขียนว่าคนรักการ์ตูนแปลงร่างนะครับผม โพสต์ของโพสต์จัง ลงอยู่เรื่อยๆ ลงบ้างไม่ลงบ้าง อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรดีกว่าฮะ เดี๋ยวผมจะถ้ามีข้อมูลแบบถึงอะผมก็จะทำให้ บางทีอะผมอาจจะพูดข้อมูลผิดบ้างอะไรบ้างต้องขออภัยไปด้วยนะครับ ถ้าแบบเออมีข้อผิดพลาดอะไรอะติติงกันได้นะฮะ ผมจะจะปรับปรุงต่อไป มีราชาโทคุทั้งสามกลุ่ม ทั้งราชาอุลตร้าแมน ราชาคาเมนไรเดอร์ ราชาวงการเซนไต พอยุบสภาโทคุเลือกตั้งใหม่ คิดว่าจะเป็นใครได้ ได้เป็นสภาสูงสุดของโทคุครับ ทำคลิปแนวโทคุแหละดีที่สุด ผมว่า ใครเป็นสภาสูงสุด ผมว่าหมอลำอั๋นแหละ เพราะหมอลำอั๋นเป็นคน เป็นคนสร้างกลุ่มใช่ไหมฮะ ก็ต้องให้เกียรติคนสร้างเนาะ อืม ไม่ต้องเลือกหรอก ผมว่าหมอลำอั๋นนะทำเป็นประธานสภาดีอยู่แล้วนะครับ คือเดี๋ยวนี้คือมันเป็นออนไลน์เยอะใช่ไหม คือการเข้าถึงอะมันก็ดีกว่าตอนเราเด็กๆสมัยก่อนอะที่ต้องแบบรอแบบเรื่องใหม่แบบกว่าจะได้ดูนี่คือสี่ปีถึงได้ดูเรื่องใหม่อะ คือรอนานมากแต่พอมาปัจจุบันอะไม่ต้องรอถึงขนาดนั้นแล้วอะ ก็คือแบบอย่างอุลตร้าแมนก็แบบฉายแทบแทบแทบจะฉายชนกับทางฝั่งญี่ปุ่นเลยอะ ที่จริงอะผมอยากจะทำอันดับเพลงเซนไตที่เพราะที่สุด เพราะมีหลายเพลงมากที่แบบเพราะ เพลงเปิดนะครับ เพลงเปิด รอผลงานมาจากพี่กาย อ๋อ ขอบคุณครับ อยากทำมากครับ แต่มันไม่มีอะไรทำเนี่ย หาแบบเป็นชั่วโมงแล้ว เลยมานั่ง live ดีกว่า ไม่อยากให้ช่องแบบเงียบนาน ได้ครับผม ขอบคุณที่มาคุยกันด้วยนะครับ ที่จริงอยากเห็นแบบการ์ตูนแปลงร่าง ที่เป็นสัญชาติไทยเนาะ เมื่อก่อนก็มีคิตตันไนท์นะครับของป้าต่อยเซมเบ้ที่ทำเนาะ แล้วก็ขบวนการสปอร์ตเรนเจอร์ ก็เงียบหายไป คือไม่อยากให้แบบ ก๊อปของญี่ปุ่นมาแบบทั้งแท่งเลย อย่าง Sport Ranger เนี่ยคือก๊อปของญี่ปุ่นมานะ อยากให้เป็นแบบเอกลักษณ์ของไทยจริงๆอ่ะ เออ ใกล้เที่ยงแล้ว ใครหิวข้าวก็ขอให้หากับข้าวอร่อยๆทานกันนะครับ สวัสดีครับผม เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม ว่างๆก็คุยเล่นๆกันได้นะ ว่าเฮ้ยตอนนี้ดูผมดูเรื่องนี้อยู่สนุกนะ พี่ลองดูก็ได้นะ เพราะว่าบางทีผมก็ไม่ได้รู้ลึกอะไรขนาดนั้น คือหมายถึงว่า คือเพื่อนๆก็มีคนแนะนำเข้ามาเยอะนะครับ เพราะว่าต้องขอบคุณทุกคนนะที่แบบเข้ามาแนะนำกันนะครับ ว่าเฮ้ยทำอันนั้นสิ ทำอันนี้สิ เพราะบางทีผม ผมก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ทันข่าวเหมือนกันเนาะ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ทักแชทมาเนาะ ส่วนตัว ทั้งในส่วนตัวนะครับ แล้วก็ทั้งใน ในเพจนะครับ ผมขอบคุณมากจริงๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ช่อง MR.Kai ใน YouTube นะครับผม แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างนะครับผม แล้วก็ใน TikTok ด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ถ้าไม่มีทุกคนเนี่ย ก็ไม่มีแรงทำเหมือนกันนะ นะฮะ ถึงจะเป็นช่องเล็กๆ เพจเล็กๆนะครับผม แต่ก็มีคนเข้ามาพูดคุยกันเนี่ย ผมก็รู้สึกดีใจแล้วนะฮะ จริงๆ แต่ขออย่างเดียวเนาะ คือ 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 คือผมเคยตั้งกฎไว้นะครับว่า ทักแชทได้คุยได้ แต่ไม่ขอแบบโทรคุยนะครับ เพราะผมเคยมีประสบการณ์ ไม่รับสาย แล้วก็มีเฟซอวตารเฟซหนึ่ง เหมือนอัดเสียงอะ อ่า อัดเสียงใน ใน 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 ในแชท แชทในเมเจอร์ อ่า เมเนเจอร์ของ ของใน Facebook อะ แล้วก็มาด่าผม โคตรตกใจเลยว่า กูทำอะไรผิดเนี่ยมาด่ากูทำไม นะฮะ ก็เลยแบบ แขยงไปเลยอะ ว่าถ้าคนไม่รู้จักอะ ขอ ขอไม่โทรคุยนะฮะ แต่ทักแชทพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ คือ เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดตอะ เดี๋ยวจะลงคลิปนะครับ แล้วก็จะพยายามมา live บ่อยๆเนาะ live คุยกันนะครับ ถ้าว่างนะฮะ คือปีนี้อยากให้ช่องแบบโตให้มากกว่านี้เนาะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ติดตามนะครับ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับ ในช่อง MR.Kai นะครับผม แล้วก็เพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างนะครับ TikTok ก็มีนะครับ ในแอป ในแอปฟ้าก็มีนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ